หนึ่งพระเอกได้เปิดประตูให้
รีโมทเสียมาอีกแล้ว
เปิดประตูเปิดประตู ถึงอ้าว เจิมเลยเจิมช่องของ channel หน่อย โอ้ อยากออกแห้งเลยออกอยากแห้งนะ
ระวังหลอกเหยียบนิ้ว มันเหยียบนิ้วผมเลือดสะเลยแล้ว
ว้า
ดึงมันหนีบนิ้วเจ้าของดิ
โอ
โอ้้
ไปไปพระเอกไป ตึงเนี่ยวิ่ง ออกบริหารร่างกายตอนเช้านะครับ ใกล้เวลาจะได้รอดท้องแล้วต้องออกบริหารดีๆหน่อย เนื้อพุงหย่อนแล้ว รอดไม่ได้แล้วรอดไม่มิด <laughs> จะให้กล้ามเนื้อกระชับขึ้นมา
ซิทอัพ เอาซิทอัพหนาท้องไว้เลย
ฟิตอัพหน้าท้องด้วย
เพิ่
เวลาลูกๆลอดท้องมันจะได้ขมแมวยากหน่อย
มซิทแพคไหม
เสาซิกแพค พุงหย่อนแล้วลูก ติดท้องอีก
ไปเลย
มา สวัสดีจ้า แม่ FC พ่อเอกออกวิ่งตอนเช้าแล้วนะวันนี้วันแรกวันนี้วันแรก วิ่งตอนเช้าวันแรกเลยวันนี้ วันนี้วันที่31พรุ่งนี้วันโชคดี วันถูกหวยเอาดูหน่อยใครตาดี มีเลขในตัวพระเอกไหม บอกมาด้วยบอกมาด้วย
คอมเมนต์มาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อยเห็นไหมวันนั้นเรา ไอ้ ถ้าทายไปแต่มาเห็นเลข14เนาะก็ออก14เนาะเกี่ยวนั้น
แม่นน่ะพาพระเอกกันบอกแล้วอยู่เลขหนึ่งก็อีกสิดิสัตว์เด้อ
เฮ็ด พัด มือออกเลขบดบ่ซื้อกัน
แม่นไปซื้อเอาตัวอื่นลืมโอ้โห
โอ้ยเสียดายขนาดนี้ เห็นอยู่แต่แท้ยังว่าเอา
แต่มันเห็นโดนพบมันเลยลืมเลยเห็นเป็นอาทิตย์กว่าเลย
ช่วงเช้านะครับพระเอก
ตอนที่ยังไม่ได้
ก็
ว่ายังไม่แล้ว
มาแทะเล็มหญ้า ตอนเช้า ทุ่งใหญ่ โอ้โหเราเจอช้างใหญ่ในสวนาโอ้โหสง่างามมากเลย เป็นไง ดีไหมพระเอกออกตอนเช้าดีไหม ตอนเช้ากับตอนเย็นอันไหนดีกว่ากันพระเอก ตอนเช้าดีที่สุด
ว่าไปว่า
โอ้ ถอน อ้าว เดินเดินเดินพระเอกเดิน สวยสวยสวย อ้าวงามงามงามรอรอ
วัดใจไปเลย
วันนี้วัดใจเลย
เดี๋ยวจะเนี่ย
เราอยู่ทุกวันพระเอกจำกินได้แล้ว ตะกอง วิ่งตามประจำพระเอกไว้ใจแล้ว
ว่าใจในแบบต้นกล้วยมาให้กินเท่าไหร่แล้ว
ไม่ต้อง โอ้ยทั้งต้นกล้วยทั้งเนเปียพระเอกเอ้ย ผมเนี่ยเดือนที่5แล้วเนี่ย รู้ไหมเนี่ยพระเอกผมอยู่กับพระเอกในเดือนที่5แล้วเนี่ย สิ้นเดือนเนี่ยวันที่4ที่5นี่ก็ครบ5 เดือนแล้ว เพราะฉะนั้นงวดนี้ต้องจัดชุดใหญ่ให้ผมนะ
งานขายลูกโป่งสัก100 ลูกไป
ไป
ไปขายลูกโป่งสัก100 ลูก
ดีตัวนั้นยิ่งดีใหญ่อันนั้นได้แน่ๆเลยตัวนั้นรางวัลใหญ่เลย ถ้าขายลูกโป่งได้สัก100 ลูกนี่
โอ้ยขายสามมือ
เดือนั่งเดือ
มันต้องสามมือมันต้องได้ละ100 ลูกอะแหม
ใช่ ใช่มันต้อง
ร้อยหลายที่ยังเลยเท่านั้น
ใช่โอเค
เดี๋ยวผมมีไปห้องให้มาลูกโป่ง
เราต้องไปขายลูกโป่งแล้ว เราไม่มีลาภเราต้องไปขายของ เพราะว่าถ้าไม่มีเงินก็อยู่ไม่ได้ ไม่ใช่อยู่นั่นอยู่ได้แต่เราจะท้องแห้งไง โอ้โหมีการริบด้วยนะโอ้โห วิ่งยาวๆเลยพ่อเอก
เฮ้ย
ฟับโอ้โหหมุนกับหลังหัน
อยากได้เลยผมกินได้บักขี้เล็กผมพูด
นู่น
หามะขามเทศได้
ขามเทศนู่น
เอาไปกล้วยก็ตาย
ถ้าข้าวซอยนี่เอาเล็มก่อนเล็มก่อน ฟังแถมดีจังดีจัง ตอนนี้ก็เริ่มวิ่งเช้าเย็นนะคุณดาด้า มีวิ่งเช้าเย็นนะตอนนี้ใกล้จะลอดท้องพ่อเอกเราต้องวิ่ง เช้ากับเย็นแล้วเพิ่มรอบนะ เพราะว่าลดหุ่นพ่อเอกซิกแพคเขาเยอะเขาอ้วนไง เราต้องลดหุ่นพ่อเอกหน่อย แล้วลูกรอดไม่ได้พุงหย่อน ไขมันเยอะพุงหย่อน
งานนี้เปลี่ยนแล้วบ้านพุ่นพ่อเอก งานนี้เปลี่ยนสวยๆพุ่นนู่นนั่น เออไป ไป เอางานนี้เปลี่ยนพุ่น ไอ้ยู
เห็นไหมนะยายก้อยเขาวิ่งมาตามหลังนะ จัดเลยนะจัดเลยนะพ่นทรายเลย เป็นไงเป็นไง วิ่งเช้าวิ่งเย็นเลยนะครับทุกคนสวัสดีครับ นัชชาดาด้ายังอยู่จ้าอย่าไปไหนช่องนี้มันมีดีตลอดนะจ้าคุณพี่ประนอม เพราะว่าเราดูแลพระเอกตลอด ไม่เคยไปไหนเลยจ้าถ่ายไลฟ์สดให้ดูตลอด ถ้าวันไหนไปภารกิจก็ดูช่อง น้องมีตังได้จ้า
ให้หนาวสักเนี่ย ชัดท้ายเลย
มา ช่องเล็กต้องอยู่ข้างหลังอย่าห้ามรับหน้าไม่ได้ <laughs> เป็นไงพูดมาได้ใช่ไหมเพราะปัญหาฟังเลยบอตัวนี้ <laughs> โอ้ย
พี่ยังดีหนาวปะ
ไม่ได้กีดกันเลยนะ แต่เตะตัดขาเลย เฮ้ยน้องเราต้องแบ่งปันสิ
เมื่อกี้ยังเจ้าหน้าฟังอยู่เลย
จริง กระ โดดเข้าห้องเขาหน่อยสักคนสองคน
สองซองแล้ววะ
ต้องสองช่องเลยเขามาฝากดิ
โอ้ยก็ไปเบิดแล้วสนาว่าแล้ว
โอ้ ย
ปุ่นพันกว่า
ไปพันกว่า ตาย เอา อย่าลืมช่องน้องมีตังถ่ายไว้แล้วก็มาดูทีหลัง ถ่ายไว้เลย แถมข้างล่างกันไหมเต็มไล่ยาทุ่งสวนาไหมพระเอก FC ยังดูไม่อิ่มเลยเนี่ย
ถอนหญ้าอ่อนถอนหญ้าอ่อน
อาบน้ำก่อนอีก โอ้อาบน้ำปะแป้งนะวันนี้ โอ้ก่อนจะอาบน้ำเราต้องออกกำลังกาย
เปิดลูกขุมขน
เปิดรูขุมขนใช่ไหมให้เปิดกว้างใช่ไหม แล้วก็อาบน้ำ
ไก่กินได้หลาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย่อยเดินย่อยว่าแม่นพระเอกได้พ้นนี่แหละ คนยางตามนี่แหละ
เอา
ให้กินได้หลายน่ะ
ถ้ามวนได้นะเดี๋ยวจะไปนะพวกเราน้ำพระเอกเขากับมวนของเขาได้นี่ เนี่ยผ่าดำให้เดี๋ยวได้มาเอาอยู่นี่ ไปพันต้นไม้ส่งต้นไม้ไงผ้าดำเนี่ย
แหลมแหลม
เดี๋ยวมาเอา สแลม เดี๋ยวต้อง
ก็ผักเขียวเนี่ยไม่ได้เอากลับมาแล้วบ่
เอามาอยู่ เธอที่การดีขึ้นดิ <laughs> ต่อไปไงควันตามเดี๋ยว จะเป็นพี่เลี้ยงถ้าไปเป็นหุ่นส่วนธุรกิจกันเฮาต้นไม้
เนี่ยกูชี้เอาไป
ถ่ายหน่อยระบายหน่อยอย่าเร่งเข้า ลงเดือนบ่อย
น้ำสิปักมือเอานะ
นี่ นู่น FC อยู่ 4,000 กว่า
ยกไปบน
โอ้มาแล้วสติกเกอร์มาด้วย มาแล้วขอบคุณครับใครให้เนี่ยดาด้าเลยขอบคุณครับมาแล้วมาแล้วสติกเกอร์เรา 9.69 มาแล้วขอบคุณครับดูดคลิปไปเลยดูดคลิปไปเลยนี่ มีต้องมีค่าครูสิดูดคลิป สายดูดก็ต้องมีค่าครู
ค่าเดินนะ
นี่ค่าเดิน
ค่าเดิน นี่ค่าเดินนะแต่เขาวิ่งได้เยอะกว่านี้นะ
ถ้าวิ่งเยอะอยู่นี่ใช่ไหม มา มา ดาด้าทำตัวให้ว่างสักวันดิมาถ่ายคลิปพ่อ มาอยู่มากินตอนแต่เช้าเลย พอตอนพ่อวิ่งมาถ่าย
เพราะรถจะเบื่อแล้ว
ด้วยกันมาไลฟ์สดด้วยกัน
ขอก้าวเรือ
มาแล้วมาแล้วอ้าว เขาอาบน้ำเหมือนเดิม จะเข้าอาบน้ำแล้วนะ ออกกำลังกายตอนเช้าแล้วก็เข้าอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ยืนรอๆถ่ายรูป ให้แม่ FC มาถ่ายรูปใครจะมาถ่ายรูปก็มาเลยนะครับวันนี้ ยังทันยังทัน โอ้หมุนกล้องไม่ทันเลยพ่อเอก ปื๊ดเลยอ้าว ช้างยังไม่อยากเข้าเลยนะเนี่ยช้างยังเพลิดเพลินอยู่เนี่ย มันต้องเข้าคอร์สตามตำราตามตารางอาบน้ำสิ อาบน้ำก็1 ชั่วโมง เลยเวลาไม่ได้แล้ว FC มาเขาก็ต้องถ่ายรูป เดี๋ยวไม่รออยู่ไม่พองอยู่ มาเดี๋ยวเราอาบน้ำพ่อเอกกันเลยวันนี้ นี่ วันนี้จะอาบน้ำด้วยให้พ่อเอกด้วยนะผมเนี่ยผมก็อาบน้ำเลยจะไปเปลี่ยนผ้าก่อน อย่าไปไหนอย่าไปไหนล่ะอยู่ด้วยกันนี่แหละ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน เดี๋ยววันนี้อาบน้ำพ่อเอกด้วยนะผมจะอาบน้ำพ่อเอกด้วยนะ เดี๋ยวไปถอดเสื้อก่อน
แผนดีๆจะหุ่นดี
ไม่ต้องขายไปดอกขายให้ไปพูดไม่พอแล้ว
มือนั่นที่คนมาเอาน้ำมนต์น่ะ เพิ่นว่าเลี้ยวขาย มีคนสั้นจ้า ตอนหาความที่มนต์น่ะแม่ อ๋อของพี่มนต์
ติดขามาเลย
เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นจะมาอีกอยู่ ไอเนี่ยใส่เบอร์ผีก็
ติดมาครับ ติดมาพี่ยังมามา
ใส่เบอร์ห้างก็บอกใส่เบอร์ไหน กระเทยอ่ะ
ติดมาติดขามา
คืออย่างเฮ้ยพอคุยจะพูดกันเลย
ติดขามาพี่ ยังมาเร็ว เออขามาเอา
ดำดำ เราก็ยังไม่เหมือนกันนะ เป็นเล็กปะ เพื่อไปฉีดไปบูน้ำมาแม่นี่แม่แม่แม่ที่กัน
เอาไปเร็วติดมา
น้ำกันอาบน้ำกัน
เข้าในโกไปลูกไป
เตรียมพร้อมแล้วเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วเนี่ย เสื้อถอดแล้วเนี่ย
อากาศมานิดนึงเถอะ
เดี๋ยว
วันนี้ก็จะอาบน้ำ
ต่อไปเราก็จะโชว์ซิกแพคแบบต้านะเพราะว่าเราเป็นควานช้างเราต้องถอดเสื้อ เพราะว่าเราไปถูงาการพระเอกดึง วันนี้เห็นผงแน่นอน
เดี๋ยวเพิ่นก็สิกินข้าวบ่ลงได้บัดนี้
<laughs> หากที่แตกจริงว่าเอ้ย
เลี่ยนเลยเลี่ยนเลยเห็นนะ
เห็นอะไรเรียนเลยใช่ไหม
เลี่ยนเลย
โอ้ขอบคุณครับ54ท่านจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ60ท่านนะคะตอนนี้ ช่องนู้น ช่องนี้
มุมนั้นใช่ไหม มุมนั้นก่อน มุมนั้นก่อนถ้างั้นมุมนี้ดี
อย่าผ่าน
สวัสดีครับแม่แม่ FC
209ผ่าน 9ผ่านกล้องช่องดัง เสีย200เอามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้นะจ๊ะแม่ๆนะ ใครจะไปสู้สองช่องได้เนาะ
เอาไม่ได้
ลืมเขา
ต้องปันต้องปันต้องปัน กันทะเร
ให้ขนหางแล้วก็ได้เลย
น เมื่อกี้พ่อเอกออกไปเดินวิ่งจ็อกกิ้งมานะครับเมื่อกี้เนี่ย
ท้ายแล้ววันนี้ก็เป็นวัน
วิ่งอยู่ แป๊บหนึ่งออกกำลังกาย
รวยรวยรวยนะจ๊ะ
แล้วก็เดินเข้ามาในหลัก
วันเฮงวัน
ตั้มเขาก็ไปเดินดูตรวจทำสะอาดเขาก็ยังเก็บมูลฝอย เขาไปเจอขนหางพ่อเอกร่วงหนึ่งเส้น เมื่อกี้นี้เขาก็เลยมาวัด
หันมาทีเดียวสั้นก็แล้ว
เอามาวัดความยาว
กอง
เอามาวัดความยาวได้ 26.2 เซนนะครับ
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืมอย่าลืม เผื่อมีโชคมีลาภกันนะครับเพราะว่าเคยวัดหลายครั้งแล้วออก วันนี้น่าจะออกนะ เพิ่นมาล่วงวันนี้
แล้วลาวด้วย
ตั้มเขาดีใจพี่กองพี่กองโอ้นางพ่อเอกล่วงแล้วว่างั้น
เฮ้ยพี่กอง มันนี่หวยลาว
เอามาวัดเอามาวัดวัดได้
หวยลาวก่อนเลยเราอันดับแรก
26.2 เซนนะครับทุกคน อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมย้ำย้ำย้ำขอให้มีโชคมีลาภทุกคนนะครับขอบคุณนะครับแม่แม่ FC ควานตั้มกอดขาพ่อเอกแล้ว กอดขาพ่อเอกแล้วเล่นกับพ่อเอกแล้ว กอดขากันแล้ว ตั้มส่งคืนวัดเรียบร้อยแล้ว 26.2 เซน ของคนในการใช่ไหม
จัดจ้าจัดจ้าหวยลาวจัดลูกจัดลืมนะ ลืมนะไม่ใช่ลืมนะหนูเนี่ยจะลืม
เดี๋ยวส่งคืนกองอำนวยการ
ลาว นี่เอาเข้าทางหวยลาว
เนี่ยคนพระเอก เดี๋ยวส่งคืนกองอำนวยการ น้องชมพู่ มอบขนหางพระเอกคืน วัดความยาวได้แล้ว
เท่าไหร่คะ
26.2 เซน
เออพรุ่งนี้หวยออกนะ
นั่น
เลขอะไรนะคะ26.2
26.2 เซน
262
โอ้โห
ใครเจอเนี่ย
ขอให้โชคดีให้โชคดี
พี่กองเจอไหม
พี่ตั้มเขาไปเก็บมูลพระเอกเขาก็เจอ ก็เลยต้องพิสูจน์ความยาวกันหน่อยเพราะว่าวัดทุกทีออกเนาะ
งวดที่แล้ว ใช่งวดขนาดว่านั้น36 เซนยังออกเลยพระเอก
ขอบนขอล่างในการนะขอให้ปังทุกคนนะครับสาธุสาธุ
โอ้ไม่ซื้อกับเขาแล้วไม่ได้ซื้อ <laughs> อย่าไปยกมือกัน
สาธุไม่นี่ก็ปังอย่างอื่น
ปังงาน
ตอนนี้ระวังรออาบน้ำพ่อเอก